กูคันแทนแล้วเนี่ยอุ้ยไม่คันแต่หมา
ไปตั้ง ม่วงเอ้ย โอ้เนี่ยโอ้
ไม่คันแต่หมาปั้น
ลงความหวังไว้มันดูแข็ง
กูรู้ เฮ้ยสามใบ
อุ้ยอุ้ยสามม่วงเลยโอ้ไอ้สามม่วง
ไอ้ปั้น ไอ้ปั้นสามม่วง อ่ามาเราจะได้ซีดาโก้แล้วตอนนี้ก็คือเพชรในตัวมีอยู่ สามพัน เพชรแล้วก็บัตรสุ่ม ก็คือตอนนี้คือตู้มันกำลังจะเอาออกครับเหลือวันเดียวก็คือ สิบเอ็ดโมงตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบห้า มีบัตรอยู่หกสิบใบครับอุปกรณ์มีอีกสามสิบใบเพราะฉะนั้นเราจะไปเน้นที่ซีดาโก้ก่อนเลยเราจะเอาให้ได้ คือเราต้องเอาได้มันต้องได้อะนะครับไปก่อนก็คือเราจะได้ลุ้นก่อนนะตอนนี้ว่าคือถ้าออกก่อน rate อะก็จะดีมากเราก็จะได้การันตีหนึ่งตัวเราก็ออกก่อน rate หนึ่งตัวแต่ก็หวังว่ามันก็คงจะไม่ทำร้ายเราขนาดนั้นขอร้องคือ ขอร้องคือขอร้องคือแม่งพันแปดเลยนะเว้ย พันแปดครับคลิปนี้มูลค่าพันแปดนะทุกคนไป ไปจาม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 เพื่อนจาม จามจามผีเสื้อคัดจมูกผีเสื้อโอ้โหไม่มีหยดผิวเลย โอ้โหเรียบร้อยอันแรกเกลือเลยแต่ไม่เป็นไรเราจะเอาการันตีอยู่แล้ว การันตีอยู่แล้วอันนี้คือคือเกลือคือเกลือเลยเห็นว่าไม่มีสีม่วงก็คือเกลือครับแบบเกลือจัดอ่ะ นั่นแหละครับเราจะเอาการันตี แต่ว่าขอแบบออกก่อนไม่การันตีทั้งตัวสองตัวได้ไหมก็คือไม่อยาก ขนาดนั้นเลย เฮ้ยทำไมมันลดเหลือหกสิบเจ็ดแต้มอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ที่มันคืออะไรอ่ะ โหมีอีกตั้งสามพันเพชรได้นะประมาณเก้าสิบโลอ่ะผมว่าได้แน่นอน เก้าสิบโลอ่ะได้แน่นอนกูว่า โอ้โหไม่มีผีเสื้ออีกแล้วว่า เฮ้ยแต่ม่วงโอเค โอเคแต่ม่วงโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคม่วงโอเคเลย ม่วงโอเคเลย ขออย่างเดียวไม่ซ้ำเว้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำเถอะ อะไรก็ได้อะอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่างเดียวอย่าซ้ำนะ โอ้โหซ้ำเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยลูกซีดาโก้ แม่งจริงเหรอวะมันซ้ำอ่ะ โอ้ my god ได้ทั้งทีซ้ำโอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาขอมาเรื่อยๆผีเสื้อเข้าไปหามัน โอ้โหไม่โฉบ ม่วงโอเค โอเคโอเคโอเค โอ้ คือถ้ามาก่อนแล้วแล้วหยุดได้ปะเพื่อน
เอาให้มันมาก่อนเดี๋ยวยิ้มย่อง
เหี้ย
ดีดาไว้ก่อน
เนี่ยโอ้โหมึงดูดิ
โอ้โหเนี่ยลูก
กี่ตัวแล้วตัวเนี้ย
เอาลูกไปก่อนละกัน
โอ้โห กูแม่งซึ้งเลย สามครั้งติดได้ไหมสามครั้งติดมาหน่อย ผีเสื้อโอ้โหไม่บินเลย ผีเสื้อไม่เอาเลยวันนี้
เออรอบนี้น้ำใสแจ๋วอะ
เฮียจัดโอ้โหดูดิ
โอ้โหเป็นโลที่เกลือมาก
เกลือเกลือจัด หุยแต้มไม่ลดเลยปั้นนี่เฮีย ขอร้อง
ลาก่อนซีดาโก้
โอ้โห โอ้โห
เรื่องดวงมึงของจริงเลย
ว่ากูแตกว่ะว่ากูแตก แต่ยี่สิบใบใช่ไหมยี่สิบใบครับ ขอคือซีดาโก้เพื่อนคือ
นึกว่าโลนี้มาโอ เกลือล้วนๆน่ะ ไม่มีอะไรผสมเลย
โอ้โห เกลือจริงและเกลือจริงเฮ้ยแต่แต้มมันไม่ลดนะเพื่อนแต้มมันบั๊กปะเนี่ยปั้น ไม่คันนะปั้น กูคันแทนแล้วเนี่ยอุ้ยไม่คันแต่มา
มันไปรักษาโควิดเลย ม่วงเอ้ย ไอ้โลเนี่ยโอ้
ไม่คันแต่มาปั้น
ลนความหวังไว้มึงดูแสง
กูรู้ เฮ้ยสามใบ
โอ้ยเฮ้ยสามม่วงไอ้โลไอ้สามม่วง
ไอ้ปั้น ไอ้ปั้นสามม่วง ไอ้ปั้นสามม่วงเพื่อน ไอ้เหี้ยมาเหอะกูขอเหอะกูขอเหอะ
หนึ่งอันไหนอ่ะ
กูขอเหอะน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 ะ
กูนั่งลุ้นมันก่อน
ไม่สามปั้น ตัวนี้ไม่สามเพื่อนซีดาโก้ลูกพ่อ
เอาไม่ซ้ำ มันจะขึ้นเป็นงี้ใช่ปะ
ซีดาโก้ซีดาโก้ เฮ้ยแสง โอ้โห น่าจะเป็นผีเสื้อวะปั้นผีเสื้อ
ถ้าน้ำ
ผีเสื้อเชื่อกูดิตัวเนี้ยโอ้โหกูมีแล้ว
แล้วไม่ซ้ำตรงไหนวะสปาร์กี้มึงเนี่ยซ้ำดิ
ไม่หมายถึงไม่เคยเปิดได้ไงไม่เคยเปิดได้ในนี้ไง
อ๋อ เชื่อไหม
โอเค cutscene อีกอันนึงปั้น ปั้น cutscene อีกปั้นเพื่อน ขอเถอะ พื้นหลังมาพื้นหลังมา โหดโหดไฟ เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
กูก็ไม่รู้
ตัวกระถางอะ
โอ
โอ้ย้เหี้ยโคตรแรงตัวเนี้ย
แหลกไอ้เฮียละ
สกุล
โอ้โห
แม่งของจริงเลดแม่ง
โอ้โหสามโล ขอเหอะว่ะกูขอเหอะขอซีดาโก้เหอะซีดาโก้ซีดาโก้น้ำน้ำน้ำ
อุ้ยอุ้ย ดีว่ะ น้ำอุ้ยน้ำ
เฮ้ยซีดาโก้ไอ้บ้านซีดาโก้ ไอ้บ้าน
ไอ้น้ำเหรอใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้านซีดาโก้ก่อนเลดเพื่อนซีดาโก้จริงซีดาโก้จริง
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยโอ้โหยังมึงไม่น่ามาเลยก่อนเอ้ยมาทำไมวะ
ไอ้บ้าน ว้าว ว้าวว้าวซีดาโก้ซีดาโก้
จบละ
ไอ้บ้านนะ
เรียบร้อยโอชักตายไปแล้ว
ได้ซีดาโก้แล้ว เฮ้ยแต่มันไม่การันตีมันเหลืออีกสิบสองโลเว้ยเพื่อน
โอมมึงเอาอีกอันหนึ่งโอมมันจะได้อีกเว้ย อีกสิบสองเหรอ
จริงเหรอ เออ คือว่าเปิดอันเนี้ยจะลดไปสิบแต้มจะเหลือสิบสองโลเว้ยเราถึงจะได้การันตีอีกตัวนึง จาม
เนี่ยมันจะได้
จามจาม
มันไม่เคยจามอ่ะมันสุขภาพดี
โอ้ไม่เคยจามเลย โอ้โหผิวอันเนี้ย
ไม่มี
โคตรคาดอีกสิบสองโลต้องมีอีกหนึ่งพันสองร้อยเพชรเว้ย
อีกกี่รอบ หนึ่งพันสองร้อยเท่าไหร่วะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะเนี่ยมันจะการันตีนะจริงแต่กูขอดูแบบดูแพ็คดีๆก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงเชี่ยแต่ได้ซีดาโก้แล้วเว้ยคือมันไม่ต้องการันตีแต่ได้แล้วแต่ว่ามันมันจะการันตีแล้วไงมันสมควร
ใช่มันสมควรที่จะได้
เชี่ยกูดีดีใจว่ะเฮียดีใจมากเฮียโคตรดีใจอะซีดาโก้อะ โอ้ยเฮียกูได้ซีดาโก้ มันน่าจะต้องใช้อันเนี้ยใช้ใช้แพ็คแพ็คเอ่อ แพ็คแต่ละเงื่อนไขเนี่ยอันเนี้ยอีกเจ็ดสองเก้าเว้ยเนี่ยเพื่อได้ยี่สิบใบนะน่าจะการันตีละ ได้ยี่สิบใบได้เพชร
เอาหรือเปล่า
โอ้โห แม่ง แต่ซีดาโก้มาแล้วเพื่อนคือถามว่าไม่ได้การันตีกูเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าได้ก็ดีกว่าไง เฮียแม่งโคตรสุดซีดาโก้กูมาแล้ว แม่งดีใจมากผมโคตรดีใจเลยว่ะผมโคตรดีใจเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ็ดสองเก้ามึงต้องไปต่อที่อื่นแล้วล่ะ <laughs> กูหมดแล้ววะ
ใช่กูเข้าใจมึง
เออไอ้เหี้ย
โอ้โหดีใจอะดีใจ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 
เดี๋ยวไปพอกันครับ
ไปสุ่มอุปกรณ์ก่อนเพื่อนมันมีสุ่มอุปกรณ์ที่สามสิบใบ
เดี๋ยวดูนะ เฮ้ยมึงจะ เกลือไม่พักเลยวะโอเป็นโรคไตวายกันพอดี
ไม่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 เกลือดีไม่เกลือดีเพื่อน ขอเป็นกล้องพระราชา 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 ขอเป็นกล้องพระราชากล้องพระราชากล้องพระราชา โอ้โหกล่องเกลือเปิดเลยละกันเยี่ยมงอย่าแช่งกูดีปั้น
ไอ้กูไม่ได้แช่งมันเป็นปกติมึงว่าเพื่อน
โอ้โหกล่องพระราชาคือ แต่เราได้ซีดาโก้มาแล้วไงตอนนี้คือผมก็แบบโคตรดีใจอ่ะโคตรดีใจโคตรดีใจอ่ะ
ต้องต้องมาย้อน stream เมื่อวานไปโอแล้วมึงตัดมาลงนะควงเลยไอ้ยังไม่คอนเทนต์แล้วลง
ย่ากล่องเกลืออุ้ยแต่แบบมันไม่มีม่วงอะเนาะถ้ามีม่วงจะดีกว่าครับ โอ้โหดีแต่ไม่มีม่วงเกือบแล้วเกือบดี
ในรอบนี้กูได้กินกูได้กินของดีว่ะ
ใช่เหรอมึงได้กินเหรอมึงได้กินเหรอจมูกมึงดีมาก
นะ
จมูกมึงดีมาก
ใช่
แล้วจมูกมึงดีมากเลยเพื่อนมาจริง จมูกมึงดีมากปั้นจมูกมึงดีมากเพื่อน
เนี่ย นี่ว่ากล่องพระราชา
แล้วจมูกมึงดีมาก
เอ้ยแต่ ทำไมกูได้กินเกลือวะโอ
เนี่ยกล่องพระราชานะคือกล่องพระราชา ขอเป็นกาแล็กซี่อีกอันหนึ่งเป็นเป็นกาแล็กซี่ไปเลยจบจบ โหหนึ่งกล่อง
อันเดียว
ก็ยังดีใครโทรมาวะ
<laughs>
ใครแม่งโทรมาหากูกดออกไว้ก่อน โอ้ my god ขอร้องขอร้องขอแบบ cutscene นะเพื่อน cutscene นะ cutscene นะเพื่อน cutscene โอเค พุ่งทะยานขึ้นไปเพื่อน พุ่งทะยานขึ้นไปพุ่งทะยานขึ้นไปอย่าย้อยนะพุ่งโอ้ย้อยโอ้อุปกรณ์ แต่โอเคโอเคอย่างน้อยเป็นสี่ดาวสามอันสามหนึ่งสอง อู้สองเรียบร้อยสี่ดาวธรรมดา รองเท้าอ่ะ
อืม
รองเท้าเอ็กเพิร์ด ก็โอเคก็โอเคได้สี่ดาวกันมาก็ดี แล้วก่อนทุกคนผมต้องเอาอีกเจ็ดร้อยไม่ได้ผมผมต้องเอาซีดาโก้อีกตัวนึงว่ะผมว่าผมต้องเอาว่ะ
มึงต้องเอาอะ
ใช่จริงๆมันต้องเอาว่ะซีดาโก้อีกตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวเขาบอกว่า
ต้องเอาต้องเอาต้องเอาซีดาโก้ ต้องเอา ต้องเอาครับก็ถ้าเราถ้าเราเติมแพ็คนี้เข้าไปเราขอขอดูสักครู่นะขอดูแบบขอดูดีๆแบบดูจริงจังเลยว่าถ้าเอาแพ็คนี้เข้าไปปุ๊บขอดูแพ็กเกจนะครับสิทธิพิเศษ อันนี้เราจะได้ทั้งหมดยี่สิบใบยี่สิบห้าใบ ได้ยี่สิบห้าใบเบลสิบได้ยี่สิบห้าใบได้เพชร อีกสองร้อยเพชรยี่สิบห้าใบเนี่ยคือน่าจะการันตี น่ายี่สิบห้าใบมันมันจะการันตีเปล่าวะถ้าไม่การันตีนี่กูแห้งนะเว้ยคือเหมือนเปิดไปแล้วแล้วแต้มมันไม่ลดอะตอนแรกอะสังเกตปะปั้นมันเหมือนเหมือนมีแต้มไม่ลดด้วยปะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองก่อนสิบสองแต้มมาเหลือแค่สิบสองแต้มอะ
Two hours later.
มันจะเอาเกลือ
ต้องได้ครับต้องได้ครับก็เนี่ยเห็นว่ายี่สิบห้าใบเราสุ่มไปเลย สุ่มไปก่อนห้าครั้งละกันแต่ผมข้าม cutscene ห้าครั้ง
กดไปเลยมันต้องฮิต
ก่อนเนาะ กดไปเลยอันเนี้ยห้าครั้ง หนึ่ง
โอ้ เนี่ยตัวนี้สุดยอด
โอ้ยอีกเนี่ยกดผิด สอง
ถ้าออกโลเดียวนี่สุดยอดเลยนะ
ใช่ถ้าออกโลเดียวอะสุดยอดเลย
ป้อมเนี่ยเอาไว้ด้านหลัง
สามครับ
ได้ไหม
ได้ค่อยๆขี่ไป
ตัวนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
แล้วก็แล้วก็สี่
เพราะว่าเดี๋ยวใส่
มันจะได้อยู่เพราะว่า
แล้วก็อีกหนึ่งโลครับอีกหนึ่งโล อ่าห้ายังครบห้ายัง เราดูก่อนให้ความชัวร์ นี่ไงอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งทุกคนได้แน่ซีดาโก้มาแน่ โอเคไข่กากหมดเลยมัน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 บอกเราว่ามันจะไปโหดแล้วตอนเนี้ยคือมันจะโหดให้เราแล้วครับมันจะโหดให้เราแล้ว นะครับไปครับ ก็คือครั้งนี้ยังไม่การันตีนะครั้งต่อไปจะเป็นการันตีครับ ครั้งนี้คือลุ้นครับลุ้นครับขอให้มาอีกสักตัวจะเป็นอะไรไปเพื่อนเฮ้ยไอ้ปั้นมันจาม ไอ้ปั้น ไอ้ปั้นมันจามปั้น
มันเป็นโควิด มันเป็นโควิดหรือเปล่า
มันจามมันเป็นโควิดขอสามใบสามใบกูได้สามแล้วกูกูโลภแล้วตอนนี้กูโลภ กูโลภกูโลภมาก โอ้โหใบเดียว ขออย่าซ้ำพอขออย่าซ้ำเปิดทั้งหมดขออย่าซ้ำ cutscene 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 เพื่อนโอ้โหซ้ำไปเลยละกันควายกระทิง โอเครอบนี้การันตีนะครับการันตีแล้วรอบนี้การันตีซีซีดาโก้
จามไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอมันจะไอตอนมันไม่ออกอ่ะตอนมันไม่จามได้ทั้งสามโลจามไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ
เออ
บ้าเอ้ย
ซีดาโก้ยินดีต้อนรับซีดาโก้ตัวที่สอง ยินดีต้อนรับซีดาโก้ครับยินดีต้อนรับซีดาโก้ตัวที่สองมาปลุกพลังครับ ซีดาโก้แน่นอนครับเปิดไปเลยครับยังไงก็ซีดาโก้ผมมั่นใจสรุปเป็นตัวอื่นร้องให้ไอ้ปั้น อ่าซีดาโก้ครับแน่นอนครับซีดาโก้ครับ ตัวที่สองครับยินดีต้อนรับนะครับผมก็หมดไปทั้งหมดก็ สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับวันนี้โดนไป แต่ได้สองตัวนะครับเอามาปลุกพลังนะครับก็โอเคได้ใช้ครับได้ใช้มันได้ใช้ยาวด้วย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆขอบคุณเพื่อนปั้นสนับสนุนมาขอบคุณต่อไปครับเราไปการันตีอุปกรณ์ต่อครับอุปกรณ์ผมการันตีแน่นอนครับการันตีแน่นอนเหมือนกันว่าสี่ดาวแต่ไม่ใช่สี่ดาวหายากแต่หวังว่าสี่ดาวนี้มันจะเป็นสี่ดาวหายากให้เราแล้วกัน ไปครับข้าม cutscene ไปห้าใบเหมือนกันครับ อันนี้ไม่ไม่โหดครับข้าม cutscene ต่อครับห้าใบหนึ่ง แล้วก็อันที่สอง แล้วก็ครั้งที่สามครับ อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน โอเคยี่สิบเอ็ดใบได้อีกหนึ่งครั้งครับเราเราข้าม cutscene ออก โอเคต่อไปก็จะเป็นการันตีนะครับอันนี้คือการันตีแล้วอันนี้การันตีเลยนะอันนี้คือยังไงก็กล่องพระราชาครับแต่หวังว่าจะมีของแถมให้หน่อย หวังว่าจะมีแถมให้สักอันนึงอะไรอย่างเงี้ยแถมให้หน่อยได้ไหม แถมให้หน่อยเถอะมันเนี่ยมันพระราชาแน่นอนถ้ามันการันตีไงครับแต่แบบแถมให้หน่อยเถอะขอขอหน่อยขอขอเถอะเพื่อนคือเราเป็นคนจนด้วยเราเติมแบบ เติมไม่ใช่สุลต่านอะ แบบขอหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยเถอะแบบแบบช่วยเราเถอะ ให้เราได้ดีๆเถอะเพื่อนขอร้อง สองกล่องได้ไหม เป็นไปได้ไหมกล่องหนึ่ง เพื่อนมันกล่องเดียวอะเพื่อนปั้น ไปครับอ้าโอเค โอเคขอขอเป็นอาวุธขอเป็นอาวุธเสื้อผ้ามีแล้วเยอะแล้วโอ้โหเสื้อผ้าทุกคน มันเป็นเสื้อผ้าอีกแล้ว มาสามครั้งจะได้เป็นกาแล็กซี่หนึ่งสองสามเฮ้ยกาแล็กซี่ ทุกคนกาแล็กซี่กาแล็กซี่อะไรเสื้อโอ้โหหมวกเหล็ก โอเคครับเป็นกาแล็กซี่ครับ เป็นกาแล็กซี่ครับไม่รู้ได้ใช้ไหมอะดิมันใช้ทำอะไรอะเนี่ยไม่รู้อะ ไม่รู้ได้ใช้ไหมอะไม่รู้ได้ใช้ไหมอะดิประเด็นอะแต่ก็โอเคเป็นกาแล็กซี่โอเคโอเค ครับอีกสิบใบครับสุดท้ายแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนวันนี้ครับก็สุดท้ายแล้ว thank you ทุกคนครับพระราชาได้ไหมปิดท้ายสวยๆไปโอ้โห ชาเลยมึงหน้ากูเนี่ยชาไปแล้ว โอเคครับทุกคนก็หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วครับ นี่ก็ถือว่าได้ซีดาโก้มาสองตัว ได้หมวกกาแล็กซี่มาแต่ไม่รู้ได้ใช้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าหมวกกาแล็กซี่นี่มันได้ใช้หรือเปล่าวะ มันบวกอะไรอะ บวกอะไรเพิ่มเอฟเฟกต์หมดสติน็อกดาวน์หุ้ยอัตราต้านทานได้ใช้แน่นอน อันนี้ได้ใช้แน่นอนเดี๋ยวเอาไปอัพโอ้โหได้ใช้แน่ โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนวันนี้มากๆนะครับก็ thank you นะครับขอบคุณเพื่อนปั้นด้วยนะครับผมก็ช่วยมาหลายๆอย่างถ้าไม่ได้มันคือผมก็ไม่น่าได้สุ่ม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับย่อยของกากๆไว้ก่อนนะครับไม่ได้ใช้นะของพวกนี้ ย่อยไปเลยครับ โอเคครับทุกคนยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากๆก็สนุกมากนะครับสำหรับซีดาโก้ที่ออกมาก่อนการันตีหนึ่งตัวและการันตีหนึ่งตัวก็คุ้มมากๆคือคุ้มนะครับสำหรับผมคือคุ้มมากเพราะเราเติมน้อยครับถ้าสุลต่านบางคนก็ต้องเติมเป็น สองหมื่น สามหมื่น นะครับก็ถึงจะได้อะไรประมาณนี้ก็โอเคครับขอบคุณมากๆทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ